สวัสดีครับวันนี้ก็มาดูการซ่อมคอมแอร์นะครับ ดีแม็ก ศูนย์สาม หรือ ดีแม็ก เครื่องไดเรกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นคอมไส้เดียวกันกับ ดีแม็ก ศูนย์สาม ถึงปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ คอมแอร์มีเสียงดังแก๊ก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 นะครับเติมน้ำมันคอมเพิ่มแล้วก็น้ำยาเพิ่มก็ยังมีเสียงดังแล้วก็แรงดันไม่ค่อยได้มาดูภายในนะครับ ภายในนี่ดำปิดมีคราบสนิมลิ้นต่างๆก็เริ่มหมดอายุนะครับก็จะเป็นอันนี้เขาเรียกคอมโรตารี่นะครับ โรตารี่คือส่วนใหญ่ไส้ของเขาก็จะไม่ติดกับเสื้อนะครับภายในภายนอกก็จะเป็นกระดองข้างในก็จะเป็นไส้เป็นคล้ายใบพัดใบกวาดนะครับแนวทางการซ่อมวันนี้ลูกค้าค่อนข้างที่จะ ประหยัดค่าใช้จ่ายช่างดำก็มีแนวทางมาเสนอให้นะครับก็คือสับไส้คอมแอร์เก่าญี่ปุ่นนั่นเองมันจะดีกว่าคอมแอร์ถอดบ้านเราแต่คอมแอร์บ้านเราก็ได้สภาพดีก็ดีไปสภาพป้ายแดงก็ดีไปแต่ว่าดีแบบพวกนี้มันอายุงานมันสิบกว่าปีแล้วจะเข้ายี่สิบปีแล้วเนี่ยสภาพคอมเราคิดว่าเขาใช้มากี่ปี แต่รถญี่ปุ่นเนี่ยก็ใช้ประมาณห้าปีเขาก็ทิ้งครับบางทีก็เปิดไม่เยอะเพราะว่าภาษีรถเก่าเนี่ยมันจะแพงพอค่ารถก็เลยต้องทิ้งรถแล้วก็ซื้อรถคันใหม่นั่นเองเอาง่ายๆนะครับเข้าใจง่าย อันนี้ล้างระบบภายในเรียบร้อยนะครับระบบดำมากนะล้างให้เรียบร้อยแล้วเปลี่ยนสอนเปลี่ยนอะไรเปลี่ยน O-ring ขัดกล้อง O-ring ต่างๆก็จะเป็นตาม step ที่เคยทำทุกๆครั้ง เดี๋ยวเราจะมาดูไส้คอมแอร์ที่เราตัดเตรียมไว้บ้างว่าเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ทำให้เห็นอันนี้จะเป็นแนวทางการซ่อมแบบประหยัดคอมแอร์ใหม่แท้ลูกค้ายังไงก็ไม่สู้ราคาครั้งก่อนลูกค้าไปเปลี่ยนมา หมื่นหกพันห้าร้อย นะเปลี่ยนคอมแอร์อย่างเดียวนะครับอันนี้เล่าสู่กันฟังเดี๋ยวมาดูไส้คอมแอร์เก่าญี่ปุ่นกันบ้างเป็นอย่างไร นี่ครับจะเป็นสภาพน้ำยานี่ก็จะเป็นการ การรั่วซึมแล้วก็เรืองแสงในการทดสอบความรั่วนะครับอ่านี่ครับน้ำมันคอมเขียวปึ๊ดเลยสภาพใสกิ๊กเหมือนไม่ได้ใช้งานใช้งานน้อยนะครับ ห้าหกปีหรือว่า เจ็ดแปด ปีเนี่ยเขาก็ตัดรถทิ้งกันละประเทศญี่ปุ่นเราก็สามารถที่จะมาสับไส้มันเอามาใช้งานได้แต่ว่ากระดองภายนอกนะครับการสต็อกก็ลงทีเป็นแสนเหมือนกันนะครับ คือลงเป็นแสนเราจะได้ส่วนลดได้ของแถมอะไรต่างๆก็จะเป็นข้อดีตรงนี้นะครับแต่เราไปซื้อเป็นลูกเนี่ยเรามาทำเนี่ยไม่ค่อยจะคุ้มเท่าไหร่นะครับก็จะเป็นการประหยัดให้ลูกค้านั่นเอง ทุกอย่างก็ต้องมีในสต็อกนะครับวันเดียวศพวันเดียวเจ็ดนะหลังๆมาช่างดำก็จะเริ่มทำสต็อกไว้แล้วถ้าทำไม่รอให้ลูกค้าเลยมาถึงก็สับใส่ได้เลยนะครับก็จะเป็นการประหยัดเวลา บางท่านลูกค้านี้เดินทางมาไกลนะครับต่างจังหวัดก็คือบางทีเช็คที่ร้านที่ไปทำเนี่ยสองหมื่นกว่าก็มี ไม่รู้ว่าจริงถูกแท้ประการใดอันนี้ก็แล้วแต่นะครับเพราะร้านแต่ละร้านเนี่ยค่าใช้จ่ายก็ต่างกัน ประกอบเสร็จก็จะมีการ test รั่วนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับจริงๆพวกนี้ไม่ test ก็ได้แต่ว่าเราใส่เป็น O-ring เนี่ยเรา test ตั้งหน่อยก็ดีแต่ปัญหาเขาเนี่ยไม่สามารถ test แรงดันแรงอัดได้มือเปล่าได้นะครับเป็นโรตารี่ต้องอาศัยรอบไม่เหมือนคอมลูกสูบตะเก็บตระกูลเดนโซนั่นเอง แต่เรามั่นใจในฝีมือแน่ใจในสภาพของอะไรที่นำเข้ามาเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรนะครับเราก็ประสบการณ์ที่เรามี เรื่องงานแอร์รถยนต์เนี่ยถึงเราไม่เก่งไม่อะไรแต่เราเอาใจใส่นะครับเราพัฒนาปรับปรุงให้ลูกค้านะครับเป็นการซ่อมภายในรีวิวภายในภายนอกเดี๋ยวจะลงเครื่องยิงสายน้ำนะครับ อยากได้สภาพใหม่เดี๋ยวก็จะจัดให้ลูกค้าได้นะครับ หลังจากติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆล้างระบบเรียบร้อยนะครับแต่แผงคอนเดนเซอร์ลูกค้าเน้นใช้ของเดิมครับแต่ก็ล้างภายในเปลี่ยนไดเออร์ให้เรียบร้อยแล้ว อ่านี่ครับคอมแอร์ก็ใช้มูเล่ชุดเดิมอยากเปลี่ยนชุดใหม่ก็เพิ่มค่าใช้จ่ายไปนะครับอ่าตอนนี้ซ่อมแบบประหยัดใช้งานได้ เย็นเหมือนกันใช้งานได้เหมือนกันเข้ากับคอมแท้เลยเพราะว่าเป็นไส้คอมแอร์แท้แต่ว่าเสื้อเป็นเสื้อเก่าเฉย ซึ่งเสื้อเก่านั้นไม่มีประโยชน์นะครับเป็นแค่ body ธรรมดาไว้ยึดเข้ากับตัวเครื่องยนต์ท่านแค่นั้นเองนะครับเป็นงานของ mechanic ธรรมดา วันนี้เราก็มา test กลางแดดกันเลยนะครับแดดเปรี้ยงๆนี่เที่ยงๆกันเลยนะครับนะรถแต่รถลูกค้าไม่มีฟิล์มนะ อ่าส่วนใหญ่ก็ไปติดฟิล์มให้ลูกค้าลูกค้าอย่าไปมีร้านฟิล์มประจำนะอันนี้คอมแอร์ก็ทำงานปกติอุณหภูมิตัวนี้เขาก็อยู่มัน สิบสององศานะครับอ่าสิบเอ็ด สิบสององศาก็ตัดแล้วแต่อยากได้เพิ่มมากกว่านั้นก็ทำไม่ได้นะครับ ก็มีการปรับจูนชุด control นะครับอ่าหอยหาง thermo มีเทคนิคเทคนิคเยอะแยะมากมายที่เราจะทำให้อุณหภูมิลง อันนี้ก็ตัดที่ประมาณสิบสองนะครับ สิบสองจุดแปด คือแดดมันร้อนด้วย อ่าถ้าอยากได้เจ็ดได้แปดเราต้องไปชุด control เพราะว่าระบบเนี่ยมันรองรับมันใช้งานได้ละอ่าคอมแอร์ตัดแล้วก็คือมันชุด control มาใส่ชุดหนึ่งระบบไฟระบบน้ำยาระบบ mechanic อ่าทำงานร่วมกันนะครับสามอย่างอยากได้อย่างไรก็ไปปรับเอาเพียงแต่ผมแปลงรถลูกค้านั้นจะอ่าสามารถทำเดิมได้ทันทีแล้วรถลูกค้าไม่เสียหายนี่คือหลักการแปลงนะครับแล้วงานคุณภาพดีนะครับอ่านี่คือหลักการที่ผมจะแปลงเข้าไป เดี๋ยวเราจะมาดูการเพิ่มเติมนิดนึงอันนี้ช่องทางติดต่อช่างดำนะครับอ่าโทรได้อะไรได้ครับ เรามาดูนะครับอ่าเพิ่มเติมนี่ครับอ่านี่เราจะสาธิตการปรับจูนชุด control สักนิดนึง อ่าทิ้งท้ายแล้วกันในท้ายคลิปนะครับอ่านี้ทำงานปกติอันนี้ลองต่อตรงนะครับเหมือนเราปรับจูนชุด control นะครับก็ลงมา เจ็ดแปด องศาลงไปเรื่อยแต่จริงๆมันไม่จำเป็นนะครับ ฝากไว้แล้วกันนะครับตระกูลอีซูดีแม็กลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องระบบแอร์นะครับแม้กระทั่งวงมือเซเว่นก็อย่าลืมทักทายนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สอง ห้า ศูนย์ แปด สาม สอง เฟซบุ๊กช่างดำสอจุเกียนะครับ ไอ ดี ไลน์ก็ตัวเดียวกับเบอร์โทรยังไงก็อย่าลืม